คลิปสุดท้ายของวันนี้ครับ นานาคนไหนนอนดึกบ้างครับ มาชมคลิปอีกสักคลิปนะครับ คลิปที่3ของวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะนึกชื่อไม่ออกอีกแล้ว Shimano Scorpion แอนทาเรส นะครับ Shimano Scorpion แอนทาเรส 5รอบตัวนี้รอบ5นะครับรอบต่ำ ตัวนี้รอบ5รอบต่ำนะครับหมุนขวานะครับ spool ตื้น นี่ตื้นสุดแล้วนะมันมีลึกกว่านี้อีกนะตัวนี้นะ มันมี2ระดับนะนี่อันนี้ก็คือตื้นสุดละ spool เดิมนะครับนี่ spool เดิมนะ ตัวนี้ก็เป็นรอกมือ2ญี่ปุ่น มีแต่รอกนะครับมีแต่รอก แล้วก็รอกก็มีร่องรอยอยู่ เหมือนกันนะครับมีร่องรอยอยู่บ้างเหมือนกันนะครับรอยขีดข่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ จะมองเห็นรอยง่ายหน่อยเนาะ รอยนิ้วมือบ้างรอยขีดข่วนบ้างนะครับเดี๋ยวเช็ดแป๊บ นี่ ก็อย่างนี้ครับ ระบบการทำงานทุกอย่างก็ปกตินะครับ แขนหมุน ลื่นๆดีนะครับเนี่ย เบรก ก็ไม่ติดไม่ตายนะครับ เบรกมีคลิกเสียง ปรับคอนก็มีคลิกเสียงนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ล้างให้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ล้างให้นะครับ ทุกระบบปกติเฟืองยังเนียนนะครับไม่มีการขาดจระบีนะครับไม่มีความรู้สึกขึ้นมือไม่รู้สึกขาดจระบีนะครับไม่รู้สึกกระด้างนะครับ นุ่มๆนะครับนี่ แบบนี้ กด free spool ลูกปืนกันกลับ ไม่เสียหายนะครับลูกปืนกันกลับก็ล็อกดีนะครับล็อกกันกลับดีนะครับ ภายใน เร็วๆหน่อยเลยคลิปนี้ดึกแล้ว ก็มีคราบน้ำคราบฝุ่นอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมนั่งเช็ดให้วันนี้ไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช็ดให้ สปูล มีเม็ดลาให้6เม็ดนะครับเม็ดลาให้6เม็ดนะครับ เม็ดลาแบบนี้เวลาเปิดก็แค่เปิดแบบนี้นะครับติ๊กแค่อย่างนี้นี่คือเปิดแล้ว พอสปูลหมุนมันก็จะเหวี่ยงออกแบบนี้นะครับ นี่เปิดแค่นี้นะครับ2ตัว นี่ เปิดก็เปิดทะแยงมุมนะครับเวลาจะเปิดนะครับ เปิดทะแยงมุมนะครับ แบบนี้ แกนนะครับนี่สปูลสวยๆเอา ภายใน ก็มีคราบน้ำอยู่ด้วยนะครับโอ้โห น่าอายจังเลยสกปรกนิดหน่อยนะครับสกปรกนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งเช็ดให้นะครับเดี๋ยวเอาต้นบัตรชุบน้ำมันเช็ดให้ ลูกปืนนะครับนี่ลูกปืน มาไหนมาลองดูซิความลื่นนะครับ เดี๋ยวปรับให้ค้อนนิดหน่อยพอ โอเค แบบนี้ลื่นเหลือๆนะครับ ลูกปืนสปูลก็ ลื่นดีนะครับเงียบๆเสียงเงียบๆนุ่มๆดีนะครับลื่นดี ใครอยากหารอก ที่แข็งแรงทนทานอีกหนึ่งตัวของค่าย Shimano นะครับ ลื่นๆด้วยนะครับ spool ก็สวยๆไม่ขึ้นเกลือนะครับ spool นะครับ ส่วนรอยตาม body ก็ ปกตินะครับของสีของโครเมียมนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็ Japan นะครับ Japan ด้านหน้าดูร่องรอยหน่อย หมุนให้ดู รอบๆหน่อย นี่นะครับ ด้านบนนะครับ ชึบ นี่ ด้านล่าง ด้านหน้าตีนรอกก็สีถลอกนิดหน่อยนะครับนี่ นี่ Antares Japan นะเห็นไหม แบบนี้ หมุนขวา รอบ 5ไม่มีกล่อง มีแต่ตัวรอกนะครับ มือสองญี่ปุ่น สภาพนี่ใช้งานได้เลยนะไม่ต้องล้างเลยนะเนี่ยลื่นดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช็ดทำความสะอาดรอบนอกให้นะครับอันนี้เพิ่งคัดขึ้นมาขายนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตัวนี้ เพิ่งคัดขึ้นมาหมุนจับหมุน ดูแล้วคร่าวๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จับขึ้นมารีวิวก่อนเลยนะครับความสะอาดยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวทำให้ใครซื้อไปเดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนนะครับก่อนห่อใส่กล่องส่งนะครับ เดี๋ยวจัดการเรื่องความสะอาดภายนอกแล้วก็ อาจจะมีเติมจระบีตามจุดที่จำเป็นต้องมีจระบีเดี๋ยวผมจะเติมให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้ บอกราคายังไม่ได้บอกราคา ตัวนี้นะครับ หมุนขวา เอา 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาทนะครับ รอกใช้งานได้ปกตินะครับ ใครหาอยู่นะครับใครอยากเก็บสะสมนะครับรอกแบบนี้นะครับ เงาเงานะครับ <laughs> อ่ะ 3,200 บาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผมนอนดึกนะครับนอนเที่ยงคืนนะฮะ ทักมาได้ตลอดผมรอตอบอยู่นะครับรอตอบอยู่ ลูกค้าใน YouTube ที่เห็นคลิปนี้อยากได้ก็ผมวางลิงก์เพจนะครับไว้ที่ คำอธิบายนะครับของช่อง YouTube นะครับก็ไปกดลิงก์เพจทักข้อความเพจมา ส่วนลูกค้าเพจก็ ทักข้อความหรือพิมพ์จองได้เลยนะครับ 3,200 บาทลืม ฝากไว้ด้วยนะครับตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ 3,200 บาทนะครับขอบคุณมากครับ